สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีทำให้Ethereum ของคุณ ไม่ใช่แค่เก็บไว้เฉยๆ แต่สามารถสร้างการเติบโตได้จริง และหัวใจสำคัญของทั้งหมดนี้ก็คือ StakeWise ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจหลักการกันสักนิด Ethereum ปัจจุบันทำงานด้วยระบบที่เรียกว่า Staking หมายถึงการนำเหรียญของคุณเข้ามามีส่วนร่วมกับเครือข่าย เพื่อช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างมั่นคง และในทางกลับกันคุณจะได้รับผลตอบแทนจากการมีส่วนร่วมนั้น แต่การเข้าร่วมด้วยตัวเองนั้นไม่ง่ายเลย คุณต้องตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ ดูแลกุญแจความปลอดภัย และถ้าทำผิดเพียงนิดเดียวอาจสูญเสียสินทรัพย์ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ StakeWise ถูกสร้างขึ้นมา ข้อดีที่โดดเด่นที่สุดของ StakeWise คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในกระเป๋าเงินของคุณเอง ไม่ต้องส่งเหรียญออกไปหรือฝากไว้กับใคร สินทรัพย์ของคุณยังคงอยู่ในมือคุณตลอดเวลา ปลอดภัยและโปร่งใส อีกจุดเด่นคือความโปร่งใสของระบบ ทุกขั้นตอนบันทึกอยู่บนบล็อกเชนตรวจสอบได้และไม่สามารถแก้ไขได้ คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกอย่างถูกต้องและยุติธรรม นอกจากนี้StakeWise ยังมี ระบบสะสมผลตอบแทนอัตโนมัติ เมื่อเวลาผ่านไประบบจะนำผลตอบแทนกลับไปลงทุนต่อทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นการเติบโตแบบอัตโนมัติที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ คุณสามารถนำสินทรัพย์ที่ได้จาก StakeWise ไปใช้งานต่อใน DeFi เช่น การเทรดหรือการให้สภาพคล่องได้อย่างอิสระ เป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสทางการเงินแบบใหม่อย่างแท้จริง StakeWise จึงได้รับความนิยมเพราะมันทั้งง่าย ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ คุณจะเห็นพลังของ Ethereum ของคุณทำงานให้คุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ถือไว้ แต่เป็นการปลุกศักยภาพของมันขึ้นมา ขั้นตอนการเริ่มต้นก็ง่ายมาก เตรียมกระเป๋าอย่าง MetaMask แล้วเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ทางการของ StakeWise ระบุจำนวนที่ต้องการเข้าร่วมและกดยืนยัน หลังจากนั้นทุกอย่างจะทำงานอัตโนมัติ อย่าปล่อยให้ Ethereum ของคุณนอนหลับอยู่ในกระเป๋าอีกต่อไป ให้มันทำงานแทนคุณและสร้างการเติบโตอย่างชาญฉลาด StakeWise คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งนั้น